ที่หอประชุมวิทยาลัยเทคนิคลำพูลสาวงามเวทีมิชไทยแลนด์อินิเวอร์สประจำปี2554ทั้ง44คนมุ่งมันตั้งใจฝึกซ้อมการแสดงที่จะใช้ในการประกวดมิชไทยแลนด์อินิเวอร์สรอบตัดสินเพื่อเตรียมพร้อมก่อนถึงวันประกวดจริงการแสดงบนเวทีปีนี้เน้นผสมผสานความหลากหลายระหว่างสากลักับความเป็นไทยเข้าด้วยกันพนุ่กับการนำกลิ่นอายของศิลปลวัฒนธรรมแห่งเมืองล้านนาฮลีคุณชัยมาต่อยอดให้เป็นการแสดงที่สมบูรณ์แบบที่สุดของข้าคืน ดีให้นางงามมีมีผ้าผ้าลำพูอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นการโชว์ของดีของเมืองนี้แล้วก็ส่วนใหญ่ทั้งหมดก็เป็นการเ,าเน้นความสนุกสนานร่าเริงนะครับแล้วก็กระฉับกระเชงของนางงามวันนี้สาวงามทั้ง44คนตั้งใจฝึกซ้อมการแสดงบนเวทีที่จะใช้ในวันประกวดจริงซึ่งทุกคนก็ตั้งใจทําได้อย่างดีทีเดียวค่ะ จะมีอุปสรรคอยู่บ้างแต่เหล่าสาวงามต่างพยายามจดจำทพ่นเท่า,าต่างๆได้เป็นอย่างดีและช่วยเหลือซึ่งกันและกันอันแสดงศรีวิจภาพระหว่างกันก็ตื่นเต้นนะแล้วก็สนุกแต่ว่าก็มีแบบมีเ้นได้บ้างไม่ได้บ้างก็พยายามค่ะก็ยากเหมือนกัน่ะแต่ว่าจะพยายามให้ดีที่สุดค่ะตอนแรกยังรู้สึกแบบเกง่งๆอะไรเงี้ยแต่พอหลังๆก็เริ่มแบบ นอนลีหลกเริ่มแบบสนุกสนานอ่ไงเงี้ยค่ะชมสุดยอดการแสดงเต็มรูปแบบของสาวงามทั้ง14คนได้บนเวทีประกวด Miss Thailand Universe ประจำปี2554ในวันเสาร์ที่26มีนาคมข่ายท้อสดประมาณ4ี่ทุ่มครึ่งทางช่องเจ็ดสีค่ะ